สวัสดีค่ะ หลังจากเสร็จภารกิจเติมของเข้าร้านนะคะ วันนี้เราจะมาเติมน้ำตาลให้ร่างกาย ด้วยการทำขนมกลอยนะคะคลุกกล้วยกับมะพร้าวนะคะ กลอยเนี่ยเขาจะเป็นพืชล้มลุกนะคะ ที่อยู่ตามภูเขาตามป่า ซึ่งที่บ้านเนี่ยก็จะไปขุดมาทุกๆปีนะคะ เอามาไว้ทำบุญ เอามาไว้ขายด้วยแจกคนด้วยนะคะ กลอยนี้แม่แก้วเป็นคนลงมือทำเองทุกขั้นตอนเลยนะคะ กระทั่งการแบบแช่น้ำแล้วก็คั้นเอาแบบแต่เนื้อมานะคะสำหรับขนมกลอยที่เราจะทำในวันนี้นะคะ ก็จะมีกลอย มีกล้วยน้ำว้านะคะ แล้วก็มีมะพร้าวทึนทึกนะคะ ที่ขูดไว้นะ ก็ขั้นตอนการทำก็ไม่ได้ยากเลยนะคะ ก่อนอื่นเราจะนำเอากลอยไปล้างอีกทีนึงนะคะ เพื่อให้เขาแบบคลายตัวออก เพราะว่าตอนที่เอามาเนี่ยเขาจะเป็นก้อนจับตัวกันนะคะ แล้วก็ส่วนแป้งส่วนน้ำขาวๆของเขาก็ยังจะมีอยู่นะคะ เราจะล้างออกให้ได้มากที่สุด วิธีการทำของแก้วนะคะ ก็จะนึ่งกลอยกับกล้วยพร้อมกันนะคะ กล้วยนี่ก็ล้างทั้งเปลือกเลย เพราะว่าเราจะนึ่งทั้งเปลือกนะคะ เพราะว่าถ้าแกะเปลือกไปล้างเนี่ยเขาอาจจะเละได้นะคะ กล้วยกับกลอยเนี่ยไม่มีปริมาณที่แบบฟิกตายตัวนะคะ เอาแบบที่เรารู้สึกว่ามันสมเหตุสมผลกัน มันสมส่วนกันก็พอนะคะ หลังจากที่ล้างกล้วยล้างกลอยเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะเอาไปตั้งบนไฟ เอาไปนึ่งอะค่ะ ซึ่งก็จะใช้เวลาไม่นานนะคะ ประมาณสัก 10-15 นาทีก็เอาออกมาได้แล้วนะคะ จากที่นึ่งกลอยและกล้วยสุกแล้วนะคะ เราก็จะเอามาเทลงในชามสแตนเลส เพื่อที่เราจะทำการคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ ก็ขั้นตอนนี้ก็จะร้อนมากๆเลยนะคะ เพราะว่ากล้วยเพิ่งออกมานะ ก็ใช้ช้อนนะคะ ช่วยแงะเอาแกะเปลือกกล้วยออกนะคะ หลังจากที่แกะเปลือกกล้วยออกหมดแล้วนะคะ เราก็จะมาสู่ขั้นตอนการคลุกเคล้ากลอยกล้วยแล้วก็มะพร้าวให้เข้ากันนะคะ ส่วนเครื่องปรุงก็จะมีน้ำตาลทรายนะ แล้วก็มีเกลือนะคะ ส่วนความหวานนั้นแล้วแต่ที่ชอบเลยนะคะ เพราะว่า ความชอบในรสหวานของแต่ละคนไม่เหมือนกันนะคะ ส่วนตัวแก้วเองไม่ค่อยชอบหวานมาก เพราะว่ากล้วยเนี่ยเขามีความหวานของเขาอยู่แล้วนะคะ คือในกระบวนการนี้เราจะไม่ใช้มือขย้ำนะคะ เพราะว่า มันร้อนนะคะ ก็ใช้ช้อนทำแบบนี้นะคะ คนๆไปเรื่อยๆ แล้วก็ทำให้เนื้อเขาเข้ากันให้มากที่สุด พอคนไปได้สักพักนะคะ ก็เริ่มเทน้ำตาลใส่ลงไปนะคะ ใส่น้ำตาลใส่เกลือ กะปริมาณเอานะคะ ตามที่แบบเราชอบเลยหวานมากหวานน้อย จากนั้นก็ค่อยเติมเกลือนะคะ แล้วก็เนื้อมะพร้าวที่เราขูดไว้ลงไปนะคะ แล้วก็ขั้นตอนต่อไปก็คือคลุกเคล้าให้เข้ากัน ในส่วนของการทำขนมกลอยในวันนี้นะคะ แก้วจะแบ่งออกเป็น2ส่วน คือส่วนหนึ่งจะนำไปอบนะคะ กินแบบกรอบๆหนึบหนับหนึบหนับนะคะ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็จะกินแบบนึ่งแบบนี้เลยนะคะ ซึ่ง การเข้าเตาอบนะ แก้วจะอบประมาณสัก 15 นาทีถึง 20 นาทีนะคะ ไฟกลางๆ เพื่อให้เขามีความหอมมากขึ้นนะคะ แต่ว่าในความเป็นจริงแล้วเวลาที่ทำขนมกลอยเนี่ย ส่วนมากเขาจะใช้ใบตองหมกเอานะคะ ห่อเป็นห่อหมก แล้วก็เอานำไปปิ้งไปย่างบนเตานะคะ แต่ว่าวันนี้คือไม่สะดวกที่จะก่อไฟนะคะ ก็เลยใช้เป็นการอบแทนนะคะ พอมาถึงขั้นตอนนี้นะคะ ก็ถือว่าเป็นขั้นตอนสุดท้ายแล้ว ถ้าเกิดว่าใครไม่อยากที่จะนำไปอบนำไปย่างนะคะ ก็สามารถทานได้เลย ก็จะได้แบบเนื้อกลอยหนึบหนับนะคะ กับกล้วยแล้วก็มะพร้าว คือทุกอย่างมันลงตัวมากๆเลยนะคะ ใครที่ยังไม่เคยชิมนะคะ ลองไปหาซื้อกลอยมาทำตามดูได้นะคะ แต่ว่าก่อนอื่นที่จะเอามานึ่งนะคะ ขอให้ล้างก่อนนะคะ เพราะว่าบางทีร้านเขาอาจจะไม่ได้ล้างให้เราให้สะอาดนะคะ ก็ขอให้ทุกคน enjoy กับคลิปนี้นะคะ ขอบคุณที่ติดตามค่ะ เจอกันอีกทีคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ